เมืองบางขลังเป็นเมืองเก่าแก่ มีความเป็นมายิ่งใหญ่ ดังศิลาจารึกบันทึกไว้ มีรากฐานมาเกือบพันปี เมื่อครั้งหนึ่งสองกษัตริย์นักรบ นัดพบกัน ณที่นี้ รวมไพร่พลกอบกู้ราชธานี ยึดเอาคืน เมืองสุโขทัย พ่อคุณผาเมืองพ่อคุณบางกลางหาว รวมพลชาวเมืองบางขลัง ร่วมขับไล่ภัยขอมด้วยพลัง ขอมสะบัดโคนลำโพงด้วยนี้ไป สถาปนาพ่อคุณบางกลางหาวเป็นกษัตริย์ของสุโขทัย แล้วเปลี่ยนแปลงพระนามชื่อใหม่ เป็นพ่อขุนศรี อินทราทิต เมือง บางขลังยังความยิ่งใหญ่มีสุโขทัยเพราะมีบางขลัง อนุสาวรีย์ตั้งงาดพ่อขุนผาเมืองพ่อขุนศรีอินทราทิต รากฐานไทยจึงเป็นไทยมีสุโขทัยมีอยุธยา รัตนโกสินทร์สืบมาไม่มีบางขลัง ไม่มีแผ่นดินไทย บางขลังยังความยิ่งใหญ่มีสุโขทัยเพราะมีบางขลัง อนุสาวรีย์ตั้งอาจพ่อขุนผาเมืองพ่อขุนศรีอินทราทิต รากฐานไทยจึงเป็นไทยมีสุโขทัยมีอยุธยา รัตนโกสินทร์สืบมาไม่มีบางขลัง ไม่มีแผ่นดินไทย อนุสาวรีย์สง่ามีความเป็นมาของประวัติศาสตร์ กว่าจะรวมเลือดเนื้อเป็นเชื้อชาติได้ประกาศในความเป็นไทย ภูมิใจในตนคนบางขลัง รวมพลังครั้งหนึ่งเพื่อชาติไทย ความกล้าหาญจดจำจารึกไว้ ด้วยหัวใจ ของคนบางขลัง